สวัสดีครับ คุณอยู่กับช่องทศกัณฐ์รามสูรนะครับผม มาแล้วนะครับ มาแล้วหมูปิ้งรอบดึกมาแล้ว
ทำไมเหลืออีกคิวหนึ่งเหลืออีก13ไม้คิวหนึ่งคิวต่อจากน้อง
แซ่บเหมือนกันนะครับเด้อ
ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลยใช่ไหม
น้ำท่วม
ฮะ
ตอนนี้น้ำท่วม
น้ำท่วม เอาเรือไปล่ะ
จะหมดแล้วนะจ๊ะจะหมดแล้วเด้อ
เป็นไงอีก5ไม้เนาะ
มาช้าหมดอดนะจ๊ะ สนใจแวะเวียนมาได้นะครับพหลโยธินซอย52หมูปิ้งครับหมูปิ้ง โอ้ย แซ่บนัวนุ่มละลายในปากนะจ๊ะ
เนี่ยมีไฟไหม ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่
ไม่ก็ก่อน เอาให้5ไม้ 2ไม้ก่อนใส่แยกเขานะไม่ต้องใส่รวม
ตอนนี้เวลากลับมาขายเร็วกว่าเดิม 5:30 ก็ขายแล้ว
2ไม้ก่อน
กลายเป็นหมูปิ้งรอบค่ำ ไม่ใช่รอบดึกแล้ว
จบไม่แรงให้พี่บอกให้พี่จะบอกแล้วเนี่ยค่อยจะแรงให้
แม่ค้าก็แซ่บ
ให้พี่หมดก่อน
แม่ค้าก็แซ่บหมูปิ้งก็แซ่บ
แค่นี้แหละ นี่เลยคิดกันใช่ ไม่ได้พัก แม่ก็ได้พัก ข้าวเหนียวไม่เอากินกันเลย
แม่83แล้ว83ยังแข็งแรงอยู่
เช้าคนแก่คืนนอนไม่หลับกลางคืนเนี่ยไม่นอนนอนไม่หลับ
แซ่บๆไม้ละ5 บาทนะจ๊ะ ซื้อ10แถม1แถมน้ำจิ้มด้วยนะจ๊ะ น้ำจิ้มพริกป่นข้าวคั่วนะจ๊ะ
แล้วกินมาตอนนี้
มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาแซ่บน้ำกันนะจ๊ะเด้อ จะหมดแล้วเนี่ย รสสุดท้ายแล้ว ช้าหมดอดกินนะจ๊ะ มาเลย เดี๋ยวหาตังค์ซื้อ เครื่องเสียบหมูปิ้งก่อน 1 นาที1,000 ไม้เนี่ยจริงหรือเปล่า สับเด้อพี่น้องเด้อ หมูปิ้งรอบดึก มีเวลามาขายซอย CEO หรอก ซักผ้านะจ๊ะซักผ้า ตากผ้าแต่วันนี้ไม่ได้ซักเลยซักไปแล้วน้อยนึง รอเสื้อผ้าชุดเนี้ยชุดที่ย่างเนี่ย
เดี๋ยวได้นี่ก็ชอบเกรียมๆนะ
เกียมก็จัดไม่ไหม้แล้วติ
ยังไงเขาชอบไม่ไหม้ได้
ไม่ไหม้นะ
อันนี้ไม่ไหม้ได้ใช่ไหมไม่ไหม้ได้นะ
ควรมา ควรมาควรมา งั้นก็ปล่อยให้ไหม้ก่อน <laughs>
ปล่อยให้ไหม้ก่อนไม่กลับทีเดียว
ปล่อยให้ไม่ไหม้กันนะจ๊ะ เสน่ห์ของหมูปิ้งก็อยู่ที่ควันไฟ สูตรโบราณเนี่ยต้องเป็นอย่างนี้
เตรียมพอ
ถ้าเป็นเตาไฟฟ้าเนี่ยไม่ใช่สูตรโบราณแล้วไม่ใช่หมูปิ้งสูตรโบราณแล้ว หมูปิ้งยุคใหม่
โอเคจ้ะ มีคิวหนึ่ง113ไม้เราไหม
ครับผม
ไม้
เอาข้าวเหนียวไหมครับ
เดี๋ยวคิวนี้ก็ได้เลย โอเคนี้เก็บไปเยอะ หลายตังค์
หยุดทุกวันอาทิตย์ จันทร์ ถึงเสาร์นะจ๊ะขายหมูปิ้งนะครับ หยุด1 วันนะครับวันอาทิตย์หยุดวันครอบครัววันพักผ่อนนะจ๊ะ จันทร์ถึงศุกร์เจอกันแน่อาจารย์ถึงเสาร์เจอกันแน่นะจ๊ะ
เธอก็บอกโอเคดีมันสวยเป็นอย่างเงี้ยจริงๆอย่างเงี้ยก็สวยเนี่ยอันนี้คล้ายๆกัน
เขาซื้อเองได้ไหมซื้อได้ไหม
เนี่ยก็สวยนะ
ซื้ออีกได้ไหมล่ะ
ไม่รู้ต้องถามป้าดาเนี่ยมันเป็นเนี่ยทรงอะสวย
ซื้ออีกได้ไหม
รู้ถามพวกนี้หรือเปล่าไม่รู้
เพิ่มอีกสักเหรียญดิ
ได้มาก็หมดไปเลยนะ
เอาสัก3 องค์อยู่ในคอได้ไหม
ตรงนี้ก็สวยเนี่ยเธอก็สวยตรงนี้ก็สวย
อเล็ก อันนี้
เหมือนเหมาะกับผู้ชายดี
เผื่อมีบุญและวาสนา
ขออีกรอบนึงอะไรนะ401
จัดทองสัก5 บาท
401 140
หลวงปู่ศิลาหลวงปู่มหาศิลา จันทโรจันอะไรนะ สิริจันโท พ่อก็บอกผิดพี่น้องเอ้ยเนาะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่ ไม่ไม่ได้ หมูปิ้ง50เอาเข่าบ่
รอ2 คิวแป๊บนึง
รออีก2 คิวนะจ๊ะ จ้า ครับ ไม่รีบไม่รีบนะจ๊ะ เล็กบ้านเรามีอะไรกินไหม
ไม่มีอะไรสักอย่าง
ฮะ
ไม่มี
ไม่มี จะกินก๋วยเตี๋ยวดีกว่า ไลฟ์เสร็จแล้วกินก๋วยเตี๋ยวดีกว่าหรือว่าไม่กินดีอะ ลดความอ้วนดีไหม
เออดี ว่านี่แหละ
แบบเมื่อคืนนี้กินมาม่า2 ห่อไข่3 ฟอง
ทำไมถึงเดี๋ยวเอาให้น้องก่อนโหไม่ไหม้
ก็ถือว่าลดไหม
อันนี้คือไหม้จริงนะ
เนี่ยของแท้ของแท้แต่บอกว่าไม่ไหม้นะ
ไม่เปลี่ยนเตาดีกว่าไม่เลยไม่เกิน
ไม่ต้องตัดสิ
เปลี่ยนเตานี่มันขี้เหร่แล้ว
เปลี่ยนเตาละเน้นความสะอาด ความสะอาดต้องมาก่อนความอร่อยก็ต้องมา พร้อมกันหมด เราทำเหมือนเรากินเองอ่ะ ลูกค้าจะยังไงเราก็จะอย่างนั้น อย่าไปทำลวก
มาใส่
ๆมือไม่ว่างจ้ะไลฟ์สดอยู่ <laughs> เราทำเหมือนเรากินเอง เรากินได้ลูกค้าก็กินได้เราแซ่บลูกค้าก็แซ่บ
ลูกค้าไปแล้ว ไว้ตรงนู้นเตาเอาไว้ตรง
แต่แรกอ่ะ
นี้เมื่อวานมีองค์เดียว
เหรอ
จะมาจับก็จับมาทีละ แล้วแต่หาได้ ไปถึงที่ไปถึงวัดยังไม่ได้สักคน
เอานะ
คนเป็นพัน
เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจะพาไปใกล้ๆบ้านผมเองแหละกาฬสินธุ์นะ
พี่ดาจะพาขึ้นเครื่องไปอยู่ได้ไปหรือเปล่า
ผมอ่ะ ผมนี่คนอุดร
พาขึ้นเครื่องไป
เครื่องก็ต้องลงไปลงขอนแก่นนะกาฬสินธุ์มันมีที่ลงนะ
แต่ว่ามันจะไปนอนตรงไหนก่อน ที่นอนที่พักยังไม่มีรถเดิน
เอางี้ดีกว่าให้ผมทำบ้านเสร็จก่อนใครจะพักที่บ้าน ไม่ไกลหรอก
ไปหลงทาง
เอา
อะไรล่ะนี่จะขี้เหร่
ไม่เป็นไรไม่ต้องนั่งเครื่องไปแล้วรถให้พี่นาพาไปก็ได้นี่ เขาเรียกว่าไกลนำทางไกลนำทาง
ไม่สะดวกรถไฟไม่ชอบ สบายใจ
แล้วเธอจะไปถูกปะล่ะ นะ ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม
นะไฟเริ่มมาแล้วเริ่มจะดูจะไหม้แล้วก็กลับมา
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจกดหัวใจกดคอมเมนต์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องทศกัณฐ์รามสูรด้วยนะครับสวัสดีครับ ผม
ไม่ก็ไม่ใช่ให้ไหม้เกินด้วยคือ
แม่ค้ามีอะไรฝากไหม ฮะแม่ค้าว่ามา
อยากหมูอยากจะกินหมูปิ้งให้อร่อยก็มาซอย52นี้นะจ๊ะ
ซอย52 นะจ๊ะ
ที่นี่ที่เดียว เปิด 5:30 หมดประมาณ 4 ทุ่มจ้ะ
จ้า
เต็มแถมหนึ่งไม้ละ5 บาท
จ้า
ห่อละ5 บาท
จ้า
ใหม่สดเสมอทุกวัน
จ้า
จ้ะ
ขอบคุณครับ
คลิปเพียงเท่านี้จ้ะ